ตอนนี้ยืนอยู่บนดอยหัวหมดนะคะ เมื่อเช้าอุณหภูมิอยู่ที่ 13 องศาเซลเซียสค่ะ ก็ถือว่าหนาว แล้วก็ยืนอยู่ท่ามกลางดงอุทยานแห่งชาติของหลายๆจังหวัด ด้านหลังที่ยายเพชรยืนอยู่เห็นข้างหลังตรงนี้นะคะ คือเป็นจุดของอุทยานแห่งชาติของทางอุ้มผางนะคะ จังหวัดตากนะคะ อันเนี้ยอยู่ในเขตของอุ้มผางนะคะ นี่ประมาณนี้ แต่ถ้าไปทางที่พระอาทิตย์กำลังขึ้น ด้านหลังนี่ อันนี้คือเป็นของโมโกจู เป็นของกำแพงเพชรนะคะ อุทยานแห่งชาติแม่วง ช่องเย็นประมาณนั้นนะคะ น้ำตกคลองลานนั่นแหละค่ะ แต่ถ้าหมุนมาทางนี้อีกทีหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นเขตของ ทุ่งใหญ่นเรศวร แล้วก็ห้วยขาแข้งนะคะ ประมาณจุดข้างหลังยายเพชรตอนนี้นะ ช่วงนี้ แล้วก็หมุนมาโดยรอบอีกก็จะมาชนกับ ที่เป็นอุทยานแห่งชาติของอุ้มผางอีกทีหนึ่ง พูดง่ายๆว่าเป็นอุทยานแห่งชาติที่เป็นรอยต่อชายแดนไปเรื่อยๆของแต่ละเขตของแต่ละจังหวัดนะคะ แล้วก็ถ้าข้ามฝั่งไปข้างหลังไกลๆนู่นก็จะเป็นรัฐกะเหรี่ยงของพม่า นะคะ ประมาณนั้น ธรรมชาติสวยมาก มองเห็น 360 องศาเลย